สวัสดีครับท่านผู้ชมลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาขนหินนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่คือของจริงเลยครับนะ ที่ผมขนมาตรงนี้แหละ ตรงที่ผมเอาไปทำขอบสระนะครับท่านผู้ชมนะ ผมที่เอามาทำขอบสระคือผมมาขนก้อนหินที่ก้อนใหญ่ๆนะเขามาขนแถวนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้เอาก้อนใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ผมเอาแค่ก้อนเล็กๆเพราะว่าผมเอาไปกั้นทำเป็นน้ำเป็นอ่างนะครับนะ ทำเป็นอ่างครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูนะครับเนี่ยนะ จริงครับ ไม่มีคนช่วยหรอกผมอะไรก็ไม่ได้จ้างใคร ทำคนเดียวจริง ไม่ได้ซื้อด้วย ดูนะครับท่านผู้ชม ไหลนะครับ นี่คือ ลงคลิปจริง แล้วก็ลงมือเองทำจริงนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ทุกอย่างสิ่งที่ผมทำคือเป็นของจริงนะ ผมไม่ได้จ้างใครแล้วผมก็ ไม่ได้ให้ใครมาช่วยผม ผมทำตัวผมด้วยตัวผมเองล้วนๆนะครับ คือผมก็ค่อยทำไปเนาะเรื่อยๆนะ ก็ทุกอย่างถ้าใจเรารักนะ มันก็สำเร็จนะ ก้อนหินมัน พอดีดินมันอันนั้นด้วยท่านผู้ชม ก็จะหายากนิดหนึ่งเพราะแต่ก่อนผมก็ขนมาเยอะแล้วเนาะ มันก็คงจะยากแล้วและอีกอย่างรถเข็นผมก็พังไปเยอะแล้ว ผมก็คงไม่กล้าอัดไปเท่าไหร่นะครับ ไม่กล้าเอาไปเยอะนะ ทุกอย่างรถเข็นก็รับไม่ไหวนะ เนี่ยตรงที่รถแมคโครเขาขูดทิ้งนะครับท่านผู้ชม ตรงที่รถแมคโครเขาขูดหิน ขุดกรวดเนาะ ทั้งกรวดทั้งอะไรเนี่ย เขาก็เอาไปทำถนน แล้วก็ ก้อนหินใหญ่ๆแบบนี้เขาก็ไม่เอาอยู่แล้วเขาก็ขายทิ้ง เขี่ยทิ้งนะครับ แล้วผมก็หาเก็บ ก้อนที่ผมยกได้ยกไหวผมก็เอาที่ทำได้นะครับ แต่ว่าผมที่ขนไปก็ เอาไปเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาไปเยอะมากเลยนะ ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้รถเข็นผมพังหมดแล้ว ไม่กล้าเอาเยอะนะครับท่านผู้ชม คงจะพอแล้ว ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรถเข็นพังนะครับ ผม ก็ อันนี้คือผมจะเอาก้อนหินเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะไม่เอามากกว่านี้นะครับเพราะว่า รถเข็นก็ยางแบนดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ รถเข็นผมมันไม่ดีอะไม่รู้จะไปรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้เพราะว่ายางนี้มันแตกนะมันแตกแล้วผมก็ไม่ได้ปะไม่ได้อะไรนะครับแต่ทางนี้ผมเติมลมไปแล้วนะครับ เติมลมไปแล้ว แต่ฝั่งนั้นนี่ไม่รู้จะ รอดไปถึง เส้นชัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็ เอาแค่ที่ทำได้เนาะที่ว่า แต่ผมอัด ก้อนหินเยอะๆผมก็ทำได้แต่ผมก็เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่า รถมันจะไปไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือผมให้ท่านผู้ชมได้ดูของจริงนะครับ ทุกอย่างผม ไม่ได้ จ้างใครอยู่แล้วและอย่างผมก็ทำด้วยฝีมือผมล้วนๆนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะถ่ายภาพเฉยๆผมที่ลงภาพไปแล้วก็ผมก็ได้บรรยายบันทึกเสียงให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าตามขั้นตอนที่ผมทำเนาะ ภาพที่ย้อนหลังที่ผ่านมานะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ งานที่ผมทำมีแต่งานหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ใจผมรักใจผมสู้งานหนักงานเบาผมก็สู้ตากแดดตากฝนผมก็สู้ เพราะใจมันชอบอ่ะใจมันรักอ่ะเนาะ คือเป็นคนที่แบบ ไม่เลือกงานด้วยแล้วก็ งานที่เป็นบริสุทธิ์ใจผมจะเป็นคนที่ทำงานทำอะไรก็เอาจริงเอาจังนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขอขอบคุณญาติพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนและลุงป้าน้าอา ที่ได้ ดูคลิปผมแล้วก็ได้ชมคลิปผม มาตลอดนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านใดชอบคลิปผมก็กดติดตามผมได้นะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู นะเพราะว่าวันนี้ผมก็ อันนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะมันก็ ประมาณกี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะประมาณ4 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็จะทำอ่างนะ ทำอ่างอยู่ข้างบนน่ะนะตรงที่ภูเขาอะทำเป็นภูเขาตรงที่ติดหน้าต่างนะครับท่านผู้ชม ผมจะเอาก้อนหินนี้แหละก้อนหินที่ผมค้นมาเนี่ยที่ผมใส่รถเข็นผมนี่แหละผมจะเอาไปกั้น รอบๆนะข้างบนรอบๆแล้วก็ลาดปูนและให้มันมีแอ่งน้ำอยู่ข้างบนนะครับให้มีอ่างมีอะไรเนี่ยแล้วผมก็จะได้ปลูก บัวสีบัวเล็กอ่ะที่ผมซื้อมานะในกะละมังนะผมก็ซื้อมานานแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เอาออกสักที แต่ว่ามันไม่เห็นออกดอกสักทีแต่ว่าตอนที่เขาโพสต์ขายนั้นว่ะมันมีดอกนะแต่พอผมมาซื้อมาปลูกนี่ไม่เห็นมันมีดอกอะไรเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะมันก็เป็นสวยงามอ่ะนะ แต่ยังไงก็ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์และ ได้ทักทายผมได้ ดูชมคลิปผมนะครับ อันนี้นะครับผมเอาเพียงแค่นี้นะครับก้อนหินนะไม่เอาเยอะมากกว่านี้ครับเพราะรถเข็นมันไม่ไหวยางบันแบนครับยางแบนครับนะ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ